สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการ One Day Trip กับดิฉัน นางสาวอดิศราวิทยาปีชากุล วันนี้จะพามาทำความรู้จักกับ ท้องสนามหลวง และสถานที่รอบๆสนามหลวงพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ สนามหลวง ท้องทุ่งที่ตั้งอยู่ใจกลางเกาะรัตนโกสินทร์ ล้อมรอบด้วยถนนเก่าแก่ทั้งสี่ด้าน ทิศเหนือติดถนนราชินีติดเชิงสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า ทิศใต้ติดถนนหน้าพระลานจรดกำแพงพระบรมมหาราชวัง ทิศตะวันตกติดถนนหน้าพระธาตุขนานกับวัดมหาธาตุ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ ทิศตะวันออกติดกับถนนราชดำเนินในขนานไปกับศาลหลักเมือง ปัจจุบันมีพื้นที่ 76 ไร่เศษ กว้าง 207 เมตร ยาว 571 เมตร ในสมัยก่อนพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ทำนาหลวง เพื่อใช้เป็นเสบียงอาหารของไพร่พล ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 1 สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ใช้พื้นที่แห่งนี้ไว้สำหรับประกอบพระราชพิธีถวายพระเพลิง
พระบรมศพบูรพกษัตริยาธิราชตามโบราณราชประเพณี และใช้ในการถวายพระเพลิงพระบรมอัฐิสมเด็จพระปฐมบรมชนกในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ซึ่งทำให้ทุ่งกว้างแห่งนี้ได้ถูกขนานนามว่าทุ่งพระเมรุ แห่งแผ่นดินสยาม ต่อมาล้นเกล้ารัชกาลที่ 4 ทรงโปรดเกล้าให้เปลี่ยนชื่อจากทุ่งพระเมรุเป็นท้องสนามหลวง เพื่อใช้เป็นสถานที่ประกอบพระราชพิธีสำคัญ เช่น พระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ทำขวัญเมล็ดพันธุ์พืช และพระราชพิธีพิรุณศาสตร์ หรือพิธีขอฝน ต่อมารัชกาลที่ 5 ทรงโปรดเกล้าให้ขยายขนาดจากเดิมสี่เหลี่ยมคางหมูเป็นรูปวงรีดังปัจจุบัน พื้นที่บริเวณท้องสนามหลวงในปัจจุบัน นอกจากจะใช้ในการพระราชพิธีแล้ว ยังใช้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจและออกกำลังกายอีกด้วย ทั้งนี้ในช่วงฤดูร้อนยังมีการแข่งว่าวและเล่นว่าวจุฬากันในท้องสนามหลวง
ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในวัดพระแก้วแล้วนะคะ เชิญชมด้านในได้เลยค่ะ
วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือที่เรียกกันทั่วไปว่า วัดพระแก้ว เป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชโปรดเกล้า ให้สร้างขึ้นในพุทธศักราช 2325 เป็นวัดในพระบรมมหาราชวัง เป็นที่ประดิษฐานพระแก้วมรกต พระคู่บ้านคู่เมืองของแผ่นดินสยาม เป็นสถานที่ทรงบำเพ็ญพระราชกุศล วัดพระแก้วเป็นวัดที่ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษา เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวต่างชาติ พระบรมมหาราชวัง หรือพระราชวังพระนคร เป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์สมัยรัตนโกสินทร์ ตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จนถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ตอนนี้เราก็ได้อยู่ตรงข้ามศาลหลักเมืองนะคะ เราจะเข้าไปไหว้สักการะข้างในกันค่ะ
ศาลหลักเมืองตั้งอยู่บริเวณมุมด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ของท้องสนามหลวง ตรงข้ามพระบรมมหาราชวัง เป็นศาลที่สร้างขึ้นมาพร้อมกับการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานี ตามธรรมเนียมพิธีพราหมณ์ว่า ก่อนที่จะสร้างเมืองจะต้องทำพิธียกเสาหลักเมือง ในที่อันเป็นชัยภูมิสำคัญ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่บ้านเมืองที่จะสร้างขึ้น
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ตั้งอยู่ในบริเวณพระราชวังบวรสถานมงคล หรือส่วนหนึ่งของที่ประทับวังหน้า ประกอบด้วยหมู่พระที่นั่งต่างๆ ได้แก่ พระที่นั่งศิวโมกขพิมาน พระที่นั่งพุทไธสวรรย์ พระที่นั่งอิศราวินิจฉัย หมู่พระวิมาน พระที่นั่งอิศเรศราชานุสรณ์ อาคารประพาสพิพิธภัณฑ์ และอาคารมหาสุรสิงหนาท